70,000 ตรงนี้
นี่ตอนนี้ 70,000 แล้ว ซึ่งอีกนิดเดียวเราจะเขาเรียกว่าทำลายสถิติ 81,000 นะสำหรับวันนี้
เออ
ทำได้อีกนิดเดียวมา
ใช่ We begin with 2,000 but right now 70,000
เพื่อผู้ป่วยมะเร็งผู้ยากไร้นะคะ ร่วมกันทำบุญส่งต่อลมหายใจกับน้องบอสในวันเกิดนะ
ใช่ครับ ใช่แล้วครับผม
มาเล ย
ทำบุญร่วมกันครับ
Yeah, for ค่ะ
ครับผมตอนนี้ 70,000 นะฮะ 70,000 นะฮะ
20,000 for the underprivileged people who have cancer is what?
70,000 Yes, it's worth it. มา
เร็ว
70,000 ครั้งที่หนึ่ง
70,000ครั้งที่หนึ่ง
70,000 ครั้งที่สอง
Yeah, more than 70. You want more?
อย่าเล่นหวาดเสียวสิ
ด้านหลังอ่ะ ด้านหลังอ่ะมาฮู้ฮู้ฮู้อ่ะ
พูดออกมาเลย เดี๋ยวมันจะไม่มี last chance แล้วนะมาแล้ว
เออเอาอีก more than more than more than 70
หนึ่งนะฮะอุ้ยรูปนี้ก็
ยัง ไงคะ
เนี่ยขายเก่งซะด้วยมา
อ่า
นี่นะ
ยังไงว่ามาสิ
เป็นแบบลุคใส่เสื้อกล้ามเล่นกีตาร์อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่านี่เห็นเส้นเลือดน้องด้วยนะเนี่ยเออ
โอ้โห
ใครที่ได้ภาพนี้ไปเหมือนน้องบอสเล่นกีตาร์ให้ฟังที่บ้านเลย
โอ้
ใช่
ใช่ไหม
เอออันนี้หนูเล่นเพลงอะไรอยู่ลูกตอนนั้น
อ่า
What you playing?
เล่น เพลงอะไรนะอะไรนะฮะอ๋อจับคอร์ดอ๋อไม่ได้จับคอร์ด
What song?
เออยังไม่ได้เล่น
<laughs> ไม่ได้จับยังไม่ได้เล่นโอเค
ยังไม่ได้เล่น
โอเค โอเค
มาตอนนี้ 70,000 ครั้งที่สองอยู่นะ
โอเค
71,000
โอเคอ่ะ 71 71,000
71,000 71,000 นะคะ
ยังอยู่ 71,000 ยังอยู่ค่ะ
โอ
ต่อมาคุณพี่
้
71,000
73 80,000
80,000
โอ
80,000 อุ้ยขนลุกอ่ะ
้
นี่เอาจริงๆ
100,000 just say it
เอาจริงๆ
ยังไง
ตอนนี้ 80,000 ใช่ไหม
ค่ะลูก
ทำเพื่อน้องบอสที่อยู่ตรงนี้ เพราะว่าอีกแค่ 2,000 เรียกได้ว่าทำลายสถิติเลย เพราะวันนี้มากสุดยังเป็น
Yeah,
81,000 อยู่
ใช
อ่
่
นะ
You can do it for him.
า
It's just like more than 81, more than 81,000 is okay. Ah, you can do it for him, right?
มาตอนนี้ 80,000 อยู่นะ
<laughs> 80,000อ่ะสัก82,000แล้วกัน 82ไหม 82
80,000 ครั้งที่หนึ่ง
อ่า
นี่มาสร้างตำนานหน่อยเร็วอีก
อ๋อสร้างตำนานเร็ว
2,000 สร้างตำนานไปเลยเพราะว่านี่ใกล้ภาพ
เออ
20 แล้วนะ เดี๋ยวไม่มีโอกาสแล้วนะ
ล้มที่หนึ่งเลยล้มที่หนึ่งที่หนึ่ง 81เออ win
ตอนนี้ 80,000 ครั้งที่หนึ่งนะ
เออ
80,000 ครั้งที่สอง
80 second rounds and
เอาตำแหน่งไปด้วย เอาตำนานไปด้วยเร็วๆมาทำได้ทุกคน
เอาไหม
อีก นิดเดียว
Any last minute?
อีกนิดเดียว
and
And 80
โอ้โห 2,000 ไม่ได้หรอ
อ่า
ทุบสถิติไปเลย <laughs> แล้วคือลุ้นกันแบบสุดๆ 80,000
เออ ใช่ ครั้งที่
ครั้งที่สามค่ะ
โอเค Thumbs up, congratulations คุณพี่
มา
เจอเลย
ได้เลยนะคะ เป็นภาพเล่นกีตาร์กล่อมให้ฟังก่อนนอนนะ
Give it up to her and please สวัสดีค่ะ
โอเค please join us.